นี่นะคะ ตลาด ประมงพื้นบ้านอ่างศิลา หอยแครงร้อยยี่ โอ้ยตัวใหญ่ด้วย สวยๆสดๆเลย มีปูม้าด้วย หมึกไข่แดดเดียวแพ็คร้อยห้าสิบ ปูไข่ดอง ปูไข่ดองร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะ วันนี้จะพามาเลาะตลาด ประมงพื้นบ้าน อ่างศิลาตลาด ไปดูว่าเขามีอะไรขายกันนะ เดี๋ยวไปเดินเข้าทางหัวโน้นมา หาของทะเลไปกินกัน ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วกด subscribe แล้วกดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ ไปดูตลาดกัน
มาถ่ายพอดี
อ่ะ
อันนี้จะเป็นหัวมันนะครับ อันนี้หัวไข่
หัวมันหัวไข่
ใหญ่สวย อ่า
กุ้งแม่น้ำ
นี่หัวมันครับแม่
เออ ร้านอะไรเนี่ย
หัวพี่เท่าไหร่
ร้านกาแฟกุ้งเป็นครับ
สองร้อยสี่สิบบาท ปิดน้ำหน่อยพี่หน่อยขอยี่ไหม
เออ
ตัวย่อมเลย ไอ้ใช้ปิดน้ำหน่อยเห็น
นี่ใครมาเที่ยวบางแสนมาแวะตลาดนี้เนี่ยพ่อค้าหล่อเนี่ย
แม่ค้าก็หล่อด้วยแม่แม่ค้าก็สวยด้วย
เออ เออแม่ค้าก็สวยพ่อค้าก็หล่อกุ้งก็สด
กุ้งก็สดดี
ของดีๆด้วย
เป็นๆเลยหัวไข่หัวมัน
เนี่ย หัวไข่หัวมัน
ไข่ซ่องหัวไข่หัวมันทางนี้เลยจ้า
เนี่ยหัวสดสด
ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
เอาไปซาซิมิ
ตัวหนึ่งเนาะ
จ้า
หัวไข่หัวมันโลละสองร้อยสี่สิบ
นี่หัวไข่ครับใหญ่ๆครับ อ่าร้านเราขายไม่แพงนะครับ
อืม
มาได้เลยครับ
อันนี้โลละสามร้อยยี่สิบ หัวไข่กุ้งหัวไข่
ร้านกุ้งหัวไข่แม่
อืม ไปมาบางแสนอ่างศิลามาแวะเลยเนี่ยพ่อค้าดูหน้าไว้อืม
สองร้อยสี่สิบบาทครับ ครับอ้าวชูสองนิ้วเลย
ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ครับฝากร้านนะครับ
ใครๆก็ซื้อเนี่ยใครๆก็ซื้อ
เดินมาเลยพี่ร้านตรงกลางตลาดครับมาแล้วก็เดินมาเจอเลยพี่
อืม
อ่าร้านเจ๊ฟางกุ้งสดนะครับ
บอกว่ามาจากช่องคุณป้าขาเลาะเดี๋ยวเขาแถมให้สองหนวด
อ่า ครับ มาแล้วเลยจ้ะ
ตลาด ร้านอยู่กลางตลาดเลยชื่อร้าน
ร้านอยู่กลางตลาดเดินมาเลย
เจ๊ฟางกุ้งสดครับเป็นหัวไข่หัวมันครับ
อืม ร้านเจ๊ฟางกุ้งสดมีเบอร์โทรด้วยนะน่ะ
อ่ามาได้เลยครับ
จริงครับสด
มาไม่ถูกก็โทรมาเดี๋ยวศูนย์แปดสองน่ะ
ร้านนี้ซื้อหนึ่งโลแถมหนึ่งตัวเลยนะครับเป็นหัวไข่หัวมัน นึ่งย่างมีครับ
เออ เออ
จัมโบ้ครับ
มีไม่มีโอ้นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยครับผม
เออตัวใหญ่
อันนี้คนหล่อครับ
อันนี้ก็คนหล่อโอ้อยากขายอยากขาย
ครับผม ดูเลยตัวใหญ่
ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา
อ่านั่นเลย
ขายกุ้งวันละกี่ตัน
ไม่ถึงกันเหมือนกัน
วันอย่างเงี้ยก็ประมาณตันครึ่งครับผม
ไม่ถึงตัน แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวลงช่องคุณป้าไปเดี๋ยวก็จะขายได้วันละตัน นี่นะคุณผู้ชมอย่าให้เสียชื่อช่อง เอฟ ซี คุณป้าขาเลาะนะถ้ามานะ
ป้าขาล้อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะ
จ้า อ่าคุณป้าขาเลาะช่อง
โอเค
YouTube
วันไหนจะลงวันนี้เลยนะ
อืมวันนี้ลงให้เลย
อ่าโอเคแล้วตอนเย็นได้เข้าดูให้นะติดตามให้
อ่าเย็นเนี่ย อ่าเย็นนี่เหรอเออ ไปมานะมาแวะร้านเจ๊ฟางกุ้งสดอ่ากุ้งสวยกุ้งใหญ่
สวยกุ้งใหญ่ด้วยสด
อ่าราคาไม่แพงนะ
ไป ครับ นี่หัวไข่นะของมัน ลองครับพี่ตัวใหญ่ๆเลยครับได้สองร้อยสี่สิบบาทครับหัวไข่นะพี่ จอย ใหญ่ๆนะครับ จอย เป็นใหญ่ๆเลยจ้าอันนี้จะเป็นกุ้งขาวครับ
ตรงนี้ก็มีสองร้อยเจ็ดสิบ กุ้งขาว
กุ้งเชฟไว้เลี้ยงครับ
อืม
ราคาถูกพันสองเจ็ดเก้า
อันนี้แชบ๊วยอะไรอ่ะ โอ้ดูดิ ตรงเต็งเต็ง หน้าไปเอ
มาหัวไข่ครับพี่ดูก่อน
กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ อร่อยเลยเนี่ยสดๆเลยคุณผู้ชมใครอยากกินกุ้งสดกุ้งดีมาร้านนี้เนี่ย ผู้บ่าวเยอะด้วยนะคุณผู้ชมผู้บ่าวเยอะ
อันนี้คนหล่ออันนี้คนโสดนั่นน่ะโดนเมียทิ้ง
ในคน อะไร
นั้นยังไม่ทิ้งเมีย
อ๋อมีทุกอย่าง
ครับผมมีหลายแบบ
<laughs> มีหลายแบบ
หลายสเต็ป
เออมานะมาอุดหนุนนะ
อันนี้ เอฟ ซี คนนั้นทั้งร้านคนนี้
อ่า
ระยะพันจบ
อย่าตีกันอย่าตีกันสูอย่าตีกัน
งานแม่นบ่ นี่ไส้ใหญ่นี่ไส้ใหญ่นี่เอออีสานบ้านเฮาเรียบร้อยนี่
เออ อืม
อันนี้ยี่สิบตัวโลแล้วครับผม
ยี่สิบตัวโลไซส์
สามร้อยสี่สิบบาท
สามร้อยสี่สิบบาท น่ากินจริงๆเลยอ่ะ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
อืม
ยี่สิบห้าตัวโล
ยี่สิบห้าตัวโลสองร้อยเก้าสิบ แต่กุ้งเขาสดมากจริงเนี่ย
ไปหารออกแล้วแล้วแต่หายมันนอกไปเลย
โอ้
เกี่ยวมันนอนห้องเนาะ มา ไปเลยไป
ไปแล้ว bye bye เอฟ ซี ดิ
ครับผม เอฟ ซี บ๊ายบายจ้าสวัสดีนะครับผม สวัสดีนะ
โอ้หอยลายตัวใหญ่เลย กั้งกระดานโลละห้าร้อยโอ้โห นั่นสี่ร้อยห้าสิบ ตลาด ประมงพื้นบ้านอ่างศิลาคุณผู้ชม นี่ หอยแครงตัวใหญ่ๆ ร้อยห้าสิบ หอยแครงยักษ์ร้อยหกสิบ เขานึ่งลวกให้ด้วยนะ อันนั้น หอยบิด อืม อืม
แวะดูก่อนได้นะคะหอยนางรมไหมคะฟรีเครื่องให้เลยค่ะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ ให้เครื่องทุกถุงจ้ะคนละครึ่งก็รับนะคะ
อืม
แวะดูก่อนจ้า
ยำไข่แมงดาเหรอเนี่ย
จ้าจ้าสองละร้อยค่ะ
ชุดละร้อย
มีเครื่องข้างในหมดเลย หอยนางรมก็สามกระปุกแปดสิบจ้ะ
อืมสามกระปุกแปดสิบ
จ้า
ถุงละร้อย
สดใหม่ร้อยหนึ่งก็ให้เครื่องนะคะ
อืม
ร้อยหนึ่งก็ฟรีเครื่องให้จ้ะร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ร้อยหนึ่งก็แถมเครื่อง อันนี้ปูไข่ดองน้ำปลา โอ้ร้อยสี่สิบบาท
จ้ะร้อยสี่ฟรีน้ำจิ้มให้ค่ะหอยนางรมไหมคะเข้ามาเลือกดูก่อนสดๆใหม่ๆจ้า อันนี้ร้อยเดียวค่ะ ตอนนี้ร้อยห้าสิบฟรีเครื่องให้ หนึ่งกระปุกก็แปดสิบบาทนะคะ
นี่ก็กุ้งโอ้โหดูหัวกุ้ง กุ้งหัวอะไรนะหัวไข่หัวมัน หอยแครง ตัวละร้อยหกสิบหอยหวาน เราซื้ออะไร หอยอะไร อันนี้โลสามร้อย สองร้อยแปดสิบ
เห็นไหมจ้าทุกคนได้จ้า
ของน่ากินมากเลย หนึ่งชุดเจ็ดสิบสามชุดสองร้อย กุ้งลายเสือ หอยหวาน หมึกหอม อันนี้ปูปูเนื้อไข่แน่น ตัวละสามร้อยห้าสิบ เข้าไปไม่ไหว
ทำโอส่วนทอดไข่ได้
แล้วปูขายยังไงเนี่ย โอ้ เก้าร้อยเนื้อปู
ร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าร้อยห้าสิบครับ
อ๋อสี่ร้อยอันแดงสี่ร้อยห้าสิบ
แล้วก็ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ครึ่งโลหมดเลยครับ
ครึ่งโลโอ้ นี่เนื้อ ก้อนๆเลย ไม่แพงน่ากินอร่อย
นี่หนูเอาร้อยยี่สิบนะหนูเอาร้อยเดียวต้องกลับบ้านแล้วเนี่ย
อันนี้ชุดละแปด เออ
ขายถูก
มันซื้อมาแล้วน้องเอ้ย
เดินทางไกลได้พี่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งหอยล้างน้ำเดียวนะ
อืม
หนูขายถูกคุณพี่เมื่อวานหนูขายห้าสิบถุงวันนี้หนูขายไม่ได้ ได้ไม่ถึงสิบถุงอะ
อืม เนี่ยซื้อมาแล้ว
ซื้ออีกก็ได้
แล้วกินคนเดียว ซื้อเลยเนี่ยถูก
ขายถูกวันนี้เอามานะ
เสียดายได้ออกมาซื้อมาเจอของถูก
สดแล้วเนี่ย เออไม่กลัวหนูขายถูกถามเขาหอยจะสดเลย
เออ พยายามซื้อข้างนอกนะคุณผู้ชม
คนชอบซื้อคนเยอะ
<laughs> อื อืม
ขายถูก
เนี่ยไข่ก็ ชุดละแปดสิบเองยำไข่ไข่เยอะด้วย
ค่ะ
อืม
พี่หอยนางรมมาร้อยยี่สิบแล้วจะกลับบ้านแล้ว สองถุงก็ไปสองร้อยแถมเครื่องด้วยนะ เบื่อแล้วเนี่ยใช่ไหม
อือหือ
เนี่ยหอยนางรมมะเปล่าเนี่ยสดเลยหอยล้างน้ำเดียว
อืม
ใหม่ๆสองชุดไปร้อยห้าเนี่ย
ถุงเนี้ย
หอย
หอยใหญ่ดี ดู
เนี่ยหอยเมือกๆเนี่ยสด
เหรอหอยเมือกเมือกอะไรสดเหรออ๋อฟังไว้นะ
เนี่ยจำไว้หอยล้างน้ำเดียวเกาหลีเห็นซื้อเลยคนไทยหาว่าสกปรก
เออ หอยล้างน้ำเดียวเขาบอกว่าเมือกเมือกแปลว่าสด
ตักแล้วตังห้าร้อยลูก
จำไว้นะคุณผู้ชมมาเที่ยวนะต้องซื้อหอยเมือกเมือกล้างน้ำเดียว
เนี่ยหอยล้างน้ำเดียวนะแถมเครื่องให้อีกอ่ะ
<laughs> เออ
ต้องวานขายถุงร้อยห้าสิบไม่มีเครื่องเลยคนซื้อเต็มเลยวันนี้ไม่มีคนซื้อเลย
หืม ตัวปูก็น่าซื้อครึ่งโลเก้าร้อย
หอยนางรมมันเป็นร้อยยี่สิบเนาะ
หืม
ได้กูมีสิบบาท
น่าซื้อละไปแล้วคุณผู้ชมเว้ย ซื้อไปเยอะเต็มไม้เต็มมือละ ก็น่าซื้อทุกอย่างแหละ แต่ท้องที่ไหนไปกินล่ะ วัยเราแล้วก็กินเยอะไม่ได้อีก ไปแล้วคุณผู้ชมขอบพระคุณที่รับชม นี่ทางเข้าทางออกอยู่ตรงนี้